ฝากทุกคนกดติดตามช่อง Ma Fang Si กันด้วยนะ นายตัวร้ายที่รักตอนที่ 23 โอวาท ตอนนี้เพื่อนทุกคนต่างพากันกลั้นขำเอาไว้ไม่ไหวแต่ก็ไม่ได้หัวเราะออกมาเสียงดังเป็นเสียงหัวเราะแบบที่กลั้นไม่ไหวจนต้องแอบปล่อยเสียงหัวเราะเบาๆออกตามมุมปากเสียงเหมือนยางรถรั่วที่ค่อยๆปล่อยลมออกมาดังขึ้นไม่หยุด ชุยหังรู้สึกหน้าร้อนเผาขึ้นมานี่คงดังใหญ่แล้วสินะ สบายใจได้ฝึกทหารภายใต้การดูแลของฉันจะต้องสนุกมากแน่นอน นายเชื่อไหมหลูจื้อตั้งใจโน้มเข้ามากระซิบข้างหูของชุยหัง หน้าผากของชุยหังเต็มไปด้วยเม็ดเหงื่อมันไหลลงมาตกตรงมุมตาก่อนจะไหลออกตรงหางตาพอดี เป็นอะไรตกใจจนร้องไห้เลยหลูจื้อตะลึงงัน ชุยหังส่ายหน้าไปมาแล้วพูดเปล่าหน้าคุณไม่ได้น่าตกใจอะไรขนาดนั้น ได้ยังปากเป็นเอกวาทศิลป์เป็นเลิศเหมือนเคย ฉันจะคอยดูว่าตลอดครึ่งเดือนนี้จะเปลี่ยนให้นายเป็นใบ้ได้หรือเปล่าหลูจื้อพูดด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น ชุยหังแอบคิดในใจว่านายคนนี้เป็นพวกมีแนวโน้มชอบปฏิบัติกับคนอื่นแบบโหดเอไม้โทยยักษ์มอม้าทารุณหรอ พวกครูฝึกคนอื่นๆ ที่มาด้วยกันกับเขาไม่เห็นมีใครวางท่าใหญ่โตอย่างเขาเลยสักคนหรือว่านี่จะเจอพิษของเขาเข้าให้แล้วหรอ สวรรค์จ๋าผืนดินจ๋าได้โปรดทำให้ครูฝึกคนนี้หายไปจากสายตาของผมสักทีเถอะครับ เขาได้แต่แอบสาปแช่งเงียบๆอยู่ในใจแต่ว่าดูเหมือนมันจะไม่เป็นผล เอาล่ะกลับเข้าที่หลูจื้อพูด รับทราบเสียงดังก้องกังวานตะโกนขานรับเขาอยากจะทำให้หลูจื้อตกใจ คิดไม่ถึงว่าหลูจื้อแทบไม่มีท่าทีอะไรเลยพลางพูดออกมาหนึ่งประโยคว่าครั้งนี้พอใช้ได้เหมือนเสียงสูงของพวกผู้หญิงนิดหน่อย ทุกคนต่างกำลังพากันกลั้นขำอีกครั้งอย่างยากลำบาก ชุยหังพยายามหักห้ามใจไม่หันไปดูว่ามีใครหัวเราะเยาะเขาบ้างแค่เห็นได้ชัดว่าเหลียงจื้อที่ยืนอยู่ข้างๆเขากำลังทำท่าทางกลั้นขำจนตัวสั่นแค่นี้เขาก็อับอายมากพอแล้ว วันนี้ก็มาทำความรู้จักกับทุกคนก่อนนิดหน่อยระเบียบวินัยในการฝึกทหารผมจะพูดแค่2คำเท่านั้นก็คือปฏิบัติตามไม่ว่าผมจะพูดอะไรพวกคุณแค่ทำตามแค่นั้นพอ ผมจะไม่มองว่าพวกคุณเป็นนักศึกษาแต่จะฝึกฝนโดยมองพวกคุณเป็นเหมือนทหารคนหนึ่ง ยังไงสาขาวิชาของพวกคุณเดิมก็เป็นวิชาการทหารอยู่แล้ว ถึงยังไงก็มีแหล่งที่มาจากกองทัพทหารโดยตรง ดังนั้นทางที่ดีอย่าให้ผมเห็นว่ามีหนึ่งในพวกคุณคนใดคนหนึ่งมีใครเป็นตัวถ่วงของทีมเด็ดขาดหลูจื้อพูดด้วยท่าทางเด็ดขาด อาจารย์หมาที่เพิ่งจะเดินกลับมาทางนี้จากที่เดินไปดูทีมอื่นๆเมื่อได้ยินคำพูดของหลูจื้อก็พยักหน้าอย่างพึงพอใจจากนั้นก็ยื่นขวดน้ำขวดหนึ่งให้เขาอย่างกระตือรือร้น หลูจื้อโบกมือไปมาแสดงให้เห็นว่าอย่าเพิ่งมารบกวนเขาตอนนี้ สิ่งที่ทำให้ชุยหังยิ้มได้นั้นประหลาดมาก พอได้มาเห็นท่าทีของอาจารย์ที่ปรึกษาของตัวเองแบบนั้นกลับแอบรู้สึกชอบใจ สายลมพัดโชยมาแต่ไม่ได้พัดพาความเย็นสดชื่นอะไรแบบนั้นมาด้วยแต่กลับเหมือนใบหน้าถูกกระแสลมร้อนๆจุมพิตเบาๆอะไรแบบนั้น สมชื่อกับที่เป็นแหล่งเตาไฟใหญ่จริงๆขนาดลมยังร้อนเลย พรุ่งนี้เวลา 8 โมงเช้าให้ทุกคนมารวมตัวที่นี่อย่างพร้อมเพรียงตรงเวลามีการประชุมระดมพลฝึกทหารของมหาลัยการแต่งกายแต่งเหมือนวันนี้ก็ได้แต่อย่าให้ผมรู้ว่ามีคนมาสายไม่อย่างนั้นจะถูกลงโทษยกทีมได้ยินชัดเจนหรือยังหลูจื้อถามขึ้นด้วยเสียงเข้มๆอีกครั้ง เข้าใจแล้วครับ ทุกคนขานรับอย่างพร้อมเพรียงแต่ว่าในใจแอบรู้สึกไม่เข้าใจนิดหน่อย การประชุมระดมพลฝึกทหารความหมายคือระดมคนให้เข้าร่วมในการฝึกทหาร ถ้าหากมีคนไม่ยินยอมก็สามารถถอนตัวจากการฝึกได้ อาจารย์หมามีอะไรอยากจะพูดเพิ่มเติมไหมครับหลูจื้อหันไปถามอาจารย์หมาอาจารย์ที่ปรึกษาที่ยืนตัวผอมแห้งอยู่ข้างๆอาจารย์มาเดินเข้ามาจับมือกับเขาก่อนจะพูดขึ้นลำบากคุณแล้วครับผบ.หมวด ที่แท้หลูจื้อคนนี้เป็นถึงระดับผู้บังคับการเลยหรอ เมื่อครู่นี้ครูฝึกหลูก็ได้พูดเกี่ยวกับเนื้อหาคร่าวๆของการฝึกกับทุกคนไปแล้ว ฉันจะขอเพิ่มเติมอีกหน่อยนะระหว่างที่อยู่ในช่วงฝึกทหารนี้เวลาพักนักศึกษาสาขาการเดินเรือของเราไม่ได้รับอนุญาตให้ออกไปข้างนอกโดยพละการ ถ้าหากมีเรื่องอะไรฉันจะบอกหัวหน้าห้องชั่วคราวก็คือโจเฉวียนแล้วเดี๋ยวจะให้โจเฉวียนบอกกับหัวหน้าห้องพักทุกคน แล้วให้พวกเขาบอกต่อทุกคนอีกที เอาละวันนี้พอแค่นี้แยกย้าย นายตัวร้ายที่รักตอนที่ 24 168.5 เซนติเมตร สุดท้ายคำพูดของอาจารย์หมากลับไม่ได้ดูมีอำนาจเท่าหลูจื้อเลย เอาล่ะทุกคนกลับได้แล้วและจำคำพูดของผมให้ดี พรุ่งนี้ห้ามมาสายอย่าให้ผมจับได้เด็ดขาดหลูจื้อไม่ลืมที่จะพูดข่มขู่ส่งท้าย ชุยหังหันไปมองก็พบว่าหลูจื้อกำลังทำหน้าอมยิ้มกรุมกริ่มของมาทางเขาสายตาแบบนั้นทำให้หัวใจของชุยหังที่อยู่ข้างในสั่นรัวก่อนจะรีบหมุนตัวกลับแล้วเดินไปกับเพื่อนรูมเมท ชุยหังเมื่อกี้นี้ครูฝึกหลูคุยอะไรกับนายกันแน่ถังเฉิงถามขึ้นในขณะที่กำลังเดินเดินอยู่ คำถามนี้โจเฉวียนก็อยากรู้เหมือนกันก่อนจะพูดขึ้นตามมาอีกประโยคทำไมรู้สึกเหมือนพวกนายเคยรู้จักกันมาก่อน ชุยหังตอบฉันละหวังให้ไม่เคยเจอมาก่อนจริงๆถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าเคยเจอมาก่อนละสิโจเฉวียนฟังเข้าใจในทันที ชุยหังพูดต่อช่างมันเถอะพูดไปพวกนายก็ไม่เข้าใจ โทษปากฉันเองนี่แหละ ทำให้เขาไม่พอใจแล้วตัวเองยังไม่รู้ตัวเลย ทำไมหรอ นายทำอะไรให้เขาไม่พอใจหรอวังเฉียงถาม อย่าว่าแต่คนอื่นเลยเรื่องนี้ขนาดจังเผิงก็ยังอยากรู้ถึงขนาดเดินก้าวช้าๆอยากฟังรายละเอียดด้วย ชุยหัง ขณะที่ชุยหังกำลังพยายามเรียบเรียงว่าจะพูดยังไงดีก็ได้ยินเสียงตะโกนเรียกดังมาจากด้านหลัง เขาพยายามหยุดความไม่พอใจมากมายที่อยู่ในใจให้หยุดเอาไว้ชั่วคราวค่อยตัดสินใจอีกทีว่าจะปล่อยให้มันยุ่งเหยิงต่ออีกไหมจากนั้นก็ค่อยๆหมุนตัวกลับไปมองหลูจื้อที่ยืนอยู่ด้วยกันกับครูฝึกคนอื่นๆเขารู้สึกไม่ค่อยแน่ใจว่าเมื่อกี้นี้ตัวเองฟังผิดหรือเปล่าหรือว่าเขาหูแว่วไปเอง ชุยหังเรียกนายนั่นแหละมานี่หลูจื้อตะโกนเรียกขึ้นมาอีกครั้ง ครั้งนี้ชุยหังมั่นใจว่าเขาเรียกตัวเองจริงๆไม่มีทางเลือกเมื่อกี้เขาเพิ่งจะพูดไปว่าการฝึกทหารกับเขามีแค่ต้องปฏิบัติตามนอกจากตัวเองจะทำตามคำสั่งเขาก็ดูเหมือนจะทำอะไรไม่ได้อีกแล้ว เขาทำได้แค่ฝืนใจเดินกลับไปภายในใจก็กำลังคาดเดาว่าเขาคงจะไม่ได้อยากจะแสดงอำนาจกับชุยหังต่อหน้าเหล่าครูฝึกพวกนี้หรอกนะ วิ่งให้มันเร็วๆหน่อยเดินช้ายังกับพวกผู้หญิงทำท่ายังกับเป็นคุณหนูอยู่ได้เสียงของหลูจื้อติดเป็นเงาตามตัวเลย น้องแกสินายสิคุณหนูนายหน้ามันคุณหนูใหญ่ของตระกูลเลยด้วย ชุยหังได้แต่แอบคิดในใจไม่กล้าพูดออกมา เขาเร่งก้าวเท้าวิ่งเบาๆพลางก้มหน้าอย่างตั้งใจไม่มองหน้าหลูจื้อ หยุดเกือบจะชนฉันอยู่แล้วฟังจากเสียงของหลูจื้อตอนนี้อยู่ใกล้กับเขามากๆชุยหังหยุดฝีเท้าลงแล้วพูดขึ้นครูฝึกเรียกผมหรอครับ ฉันอยากจะเตือนนายหน่อยว่ากางเกงของนายมันยาวเกินไปหน่อย พรุ่งนี้เริ่มวันแรกอีกเดี๋ยวไปเปลี่ยนตัวใหม่เถอะหลูจื้อพูด ชุยหังหมดคำจะพูดนี่คือเป็นห่วงหรือว่าแอบตบตาพูดจาทิ่มแทงเขากันแน่ พอเห็นเขาไม่พูดอะไรหลูจื้อก็ถามขึ้นมาอีกนายสูงเท่าไหร่ ชุยหังคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดตอบ 168.5 ปัดเลขให้เต็มก็แค่169แต่กางเกงตัวนี้คงจะเป็นของคนที่สูง170ขึ้นไปด้วยซ้ำนายไม่กลัวว่าต้องดึงขึ้นไปถึงรักแร้หรือไงหลูจื้อพูด ครูฝึกคนอื่นๆพากันหัวเราะแต่ไม่ได้ดูมีเจตนาไม่ดีอะไร ชุยหังไม่ได้ตอบอะไรคำถามแบบนี้เขาก็ไม่รู้ว่าจะตอบยังไง หรือจะให้เขาพูดว่าขอบคุณมากที่เตือนให้เขานึกขึ้นได้ว่าตัวเองตัวเตี้ย หลูจื้อก็ไม่ได้บีบบังคับเอาคำขอบคุณจากเขาและให้เขาแยกตัวออกมาง่ายๆ ตอนที่ชุยหังเดินกลับในใจก็เอาแต่คิดว่าไปเปลี่ยนกางเกงตามที่หลูจื้อบอกดีไหมนะ คำถามนี้ทำเขาคิดจนหัวยุ่งมาตลอดทางจนกระทั่งตอนที่เขาเดินผ่านมาทางหน้าต่างที่รับชุดทหารตอนนั้นก็พบว่าด้านในไม่เหลือคนอยู่เลยแม้แต่คนเดนนียวอ ดูเหมือนว่าต่อให้เขาอยากจะเปลี่ยนก็ไม่มีสิทธิ์เปลี่ยนแล้วล่ะ ช่างมันเถอะเอาแบบนี้แหละถึงแม้ว่าตัวเองไม่ได้ขายาวอะไรแต่อย่างมากก็แค่ม้วนขากางเกงขึ้นนิดหน่อยก็เรียบร้อยแล้วไม่ใช่หรอ